สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุนิติธนาวิทย์ครับ หรือ K-Expert ต้อมครับ
นารีรัตน์กำเนิดทอง K-Expert ฝนค่ะ
ครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการฟังดีมีตังอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราพบกันได้ที่รายการแห่งนี้ทุกพุธเว้นพุธนะครับ
ค่ะ พุธเว้นพุธนะคะ
เวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับสำหรับวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง
ค่ะ ร้อนร้อนอ่าเรื่องร้อนร้อน
ดับไฟร้อน ในกระเป๋าตังคุณนะครับแปลว่าเราจะชวนคุยกันเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
วันนี้มีเรื่องร้อนๆเยอะมากเลย แปลว่าบางคนหลายคนอาจจะร้อนเงิน
อ่า ร้อนเงินใช่ไหมคะ
เนาะ วันนี้เราร้อนเงินปุ๊บเราจะมีวิธีการหรือเราจะช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้างอืม
ดับร้อนยังไง ดับร้อนในที่นี้ไม่ได้เอาน้ำมาดับนะคะพี่ต้อม
อ่าเราอาจจะดูว่าเราจะแก้ปัญหาด้วยเรื่องเงินที่ร้อนๆแบบนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ไม่ทราบว่าทางบ้านเองเนี่ยหรือเพื่อนๆเองนะครับมีอาการอืม
มีอาการร้อนๆแบบเราไหมคะอ่า
มีใครร้อนเงินมากๆก็อาจจะกดโกรธก็ได้นะครับเราจะได้ดูว่าเอออันนี้เราร้อนเงินอยู่นะครับในช่วงนี้นะครับ
กดโกรธนะ ค่ะ
ก็สำหรับในช่วงนี้เราอาจจะมีการแบ่งระดับทั้งหลายเนี่ยในการร้อนเงินอยู่เป็นทั้งหมดสี่ระดับ
ค่ะ
เพื่อเราจะได้เห็นวิธีการในเชิงการแก้ปัญหานิดนึงว่าเออวันนี้ถ้าเราร้อนเงินแล้วเราจะแก้ปัญหาดับร้อนยังไงได้บ้าง
ค่ะ ดับร้อนยังไง คือร้อนเงินก็ต้องเอาเงินดับนั่นแหละค่ะอ่า
นะครับ อ่า
แต่การได้มาของเงินเนี่ย มันมีวิธีการยังไงบ้าง ระดับความร้อนของแต่ละคนในการใช้เงินก็ไม่เท่ากันถูกไหมคะ
อืม
เรามาเล่นระดับแรกกันเลยไหมคะพี่ต้อม
ระดับแรกกันครับอืม
อืมระดับแรกเลยค่ะ ร้อนมาก อารมณ์แบบว่าไฟจะไหม้ตัวแล้วอะค่ะ คือต้องใช้เงินวันนี้ตอนนี้ภายในหนึ่งวันเท่านั้นด้วย
อ่าพูดง่ายๆอันนี้เราไม่รวมถึงระยะเวลาการอนุมัตินะครับ สมมุติมีบัตรอยู่แล้ว
ค่ะ
หรือมีอุปกรณ์อย่างนั้นอยู่แล้ว ได้รับอนุมัติอยู่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สมมติว่าเปิดมาในกระเป๋าค่ะ เปิดมาในกระเป๋าเจออะไรคะอันดับแรก
อืม
เจออะไร
ก็ต้องเงินป่ะ
อ่ะ เปิดมาแล้วไม่เจอเงินทำไงอะ <laughs> ยิ่งร้อนใหญ่เลย
ก็แปลว่าเราก็ยิ่งร้อนใหญ่เลย
วันนี้จะใช้เงินเปิดมาไม่เจอเงินค่ะ แต่เจอบัตรอยู่สองใบ
อ่า
อ่า มีบัตรเงินด่วนกับบัตรเครดิตนะ
ยังดีไม่ตอบบัตร เอ ที เอ็ม ไม่ได้ขนาดนั้นเราเอาบัตรกดเงินสดกัน
แต่ เอทีเอ็ม เอทีเอ็มเอทีเอ็ม ก็เงินไม่พอให้กดค่ะตอนนี้ อ่ะร้อนขนาดนี้ค่ะ
อ๋อหมดแล้ว
จะทำยังไงดี ระหว่างบัตรเงินด่วนนะคะ กับบัตรเครดิต
อืม
เราจะใช้อันไหนดี เพื่อนๆแชร์มาก็ได้นะคะ ว่าวันนี้ถ้าเกิดเราจะต้องใช้เงินแล้วเปิดในกระเป๋าตังมาค่ะ มีบัตรเงินด่วนกับบัตรเครดิต เพื่อนๆจะใช้ใบไหนในการกดเงินนะเพื่อดับร้อนเรา
ไม่รู้แต่ในมุมผมผมเลือกก่อนเลยผมเลือกบัตรเครดิต
บัตรเครดิตใช่ไหมคะอ่า
ใช
ฝน่เลือกบัตรเงินด่วนค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นในมุมของผมบัตรเครดิตเนี่ยผมมองแค่ว่าอย่างน้อยที่แน่ๆอัตราดอกเบี้ยถูกกำหนดแล้วแน่ๆแบงก์ชาติประกาศแน่นอนว่าอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกกว่าแน่นอน
อืม ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าไอ้บัตรเงินด่วนเนี่ย คือชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเงินด่วนเอาไว้ดับร้อนแน่นอน
อืม
ด่วนแค่ไหนคือเราสามารถนำบัตรใบนี้ค่ะ กดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม แล้วได้เงินออกมาเลยเนาะ
ไม่บัตรเครดิตก็กดได้
กดได้แต่อย่าลืมนะคะว่าบัตรเครดิตมีค่าธรรมเนียมในการกดเงิน ส่วนบัตรเงินด่วนของเราค่ะ ไม่มีค่าธรรมเนียมในการกดเงิน กดก็คือเสียแค่แต่ดอกเบี้ยค่ะ
แม้แต่ปกติบัตรกดเงินสดถ้าคุณไม่เตรียมตัวมาบัตรเครดิตมันหาง่ายกว่า
อืม มีอันนี้เราในกรณีที่ว่ามีมีบัตรทั้งสองใบในกระเป๋านะอ่าถึงแม้ว่าตัวถ้าเราดูเมื่อกี้บัตรเงินด่วนใช่ไหมคะ
อ่า
เมื่อกี้พี่ต้อมบอกดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ
ของผมประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้แม็กซ์สุดตามประกาศธปท.เลยทางธนาคารแห่งประเทศไทย
ค่ะ บัตรเงินด่วนถึงแม้ว่าสูงสุดตอนนี้ก็อาจจะปรับเนอะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะแต่อย่าลืมนะคะว่าบัตรเงินด่วนเนี่ยบางทีมันมีโปรโมชั่น
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในการกด
อื
พี่ต้อมเอาไหมอะ
ม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะ กดป่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าไม่เสียดอกเลยนะ
อ่าไม่เสียดอกเลย
กดอย่างนี้ฉันอยากกดละอ่า
<laughs> อ่ะยอมแพ้หรือเปล่าคะพี่
ไม่ได้ยอมแต่ว่าของแต่ละอย่างมันมีจุดดีจุดเด่นต่างกัน
ค่ะ
เราแค่กำลังจะบอกว่าถ้าในมุมของผมบัตรเครดิตเนี่ยแปลว่าวันนี้ถ้าเรามีแนวโน้มว่าเราจะกดเงินออกมาแล้วมีแนวโน้มจะใช้ระยะเวลาคือจะใช้คืนให้หมดเนี่ยนานเท่าที่ผมคำนวณตัวเลขประมาณเกินหกเดือนกว่าจะใช้หมดเนี่ยการกดบัตรเครดิตอาจจะคุ้มค่ากว่าถึงแม้จะมี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่าธรรมเนียม
ค่าธรรมเนียมในการกด
แต่อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าบัตรเงินด่วนเรามี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้พี่ต้องก็บอกแล้วเกือบเกือบจะเคลิ้มตามแล้ว
อืม อ่า
กดเหมือนกันใช่ไหมคะอ่าบัตรเงินด่วนของเราค่ะถ้าเกิดว่าเราใช้เงินแบบสั้นๆไม่กี่ไม่กี่วันจริงๆมันเหมาะสำหรับใช้แบบสั้นๆสิบห้าวันสิบวันหรือประมาณสักเดือนนึงอย่างเงี้ยค่ะการคิดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะดูคุ้มกว่าบัตรเครดิตเนาะถ้าเทียบกับตัวค่าธรรมเนียมในการกดนะคะ
อ่าพูดง่ายๆสั้นๆ กู้สั้นๆนะครับระยะเวลาสั้นๆเนี่ยช่วยตอบโจทย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คำถามเรายังมีอยู่นะครับใครที่คิดว่าบัตรกดเงินสดตอบโจทย์ตัวเองนะครับลองใส่ในคอมเมนต์มานะครับแล้วอย่าลืมกดแชร์ด้วยเนาะ
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ส่วนของเราเนี่ยในมุมฝั่งผมเลยนะครับถ้าใครชอบบอกบัตรเครดิตได้หมดบัตรเดียวไม่ต้องไปมีหลายใบมากมายโอเคถ้าใครอยากบัตรเครดิตก็ใส่ในคอมเมนต์มาว่าบัตรเครดิต
ใส่ใส่ในคอมเมนต์มาหน่อยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆอ่ะเวลาถ้าเราอยากเงินด่วนเนี่ยใช้บัตรเงินด่วนดีหรือว่าบัตรเครดิตดี
ในมุมมองของเพื่อนๆทางบ้านนะ
ในมุมมองของเพื่อนๆนะคะอ่า
อ่าโอเคแต่มีคำถามทางบ้านอีกเหมือนกัน
มีคำถามทางบ้านค่ะเป็นคำถามแบบว่าคลาสสิกเลย
อ่า
เริ่มคำถามแรกก่อนเลยดีกว่า คำถามแรกเลยเมื่อกี้เราพูดถึงตัว ดอกเบี้ยทั้งบัตรเครดิตแล้วก็บัตรกดเงินสดคำถามนี้ค่ะทางบ้านถามมาว่า ดอกเบี้ยค่ะบัตรเครดิตกับบัตรกดเงินสดคิดยังไงคะไอ้ที่เมื่อกี้เราบอกว่ากี่บาทนะช่วงสั้นๆ
ช่วงสั้นๆกี่เปอร์เซ็นต์ที่เมื่อกี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบสิบหกเปอร์เซ็นต์สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
สิบแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยถ้ามันคิดเป็นตัวเงินเนี่ยมันคิดยังไงเอาตัวเลขง่ายๆดีกว่าช่วย
อ่ะลองดูตัวอย่างอันแรกก่อนก็ได้นะครับลองดูถ้าสมมุติเอาสักสั้นๆกู้เงินกดกดบัตรเงินสดมาสัก
<laughs> ค่ะ กดมา
หนึ่งหมื่นบาท
หมื่นหนึ่งหมื่นบาท
ระยะเวลาสิบห้าวัน
ค่ะ
เราก็จะคิดแบบลดต้นลดดอกแปลว่าวันนี้เวลาที่เราคำนวณนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆเราดูเงินต้นคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยคูณด้วยระยะเวลา
อ่า
นะครับทีเนี้ยสมมุติถ้าบอกว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยบัตรกดเงินสดแปลว่า หนึ่งหมื่น บาทคูณด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คูณด้วยสมมุติกดสักสิบห้าวันแล้วไปคืนหมด
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้า
ค่ะ
สิบห้าวันหารด้วยสามร้อยหกสิบห้า
อือหือ
ก็จะตกดอกเบี้ยอยู่ประมาณสัก ห
ร้อยสามบาท
นึ่งร้อยสาม บาทเนาะ
นะคะอ่า
ด้วยวิธีเดียวกันแต่บังเอิญตัวบัตรเครดิตมันอัตราดอกเบี้ยถูกกว่าอยู่ที่ประมาณสัก
ถ้าเป็นบัตรอืม
สิบแปด สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราคิดที่
ค่ะ
สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ถ้าเป็นช่วงสั้นๆแบบนี้บัตรเครดิต
อืม
ยอมไหมหรือประมาณคิดออกมาแล้วนะคะ
ก็อาจจะ
ถ้าแบบแบบแบบเดียวกันเลยประมาณเมื่อกี้คือไปกด
ดอกเบี้ยถูกกว่า
หนึ่งหมื่น บาทนะคะดอกเบี้ยประมาณ
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วันเหมือนกันเลยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า บาท แต่อย่าลืมนะคะ บัตรเครดิตมีเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมในการกด กดหมื่นหนึ่งเสียค่าธรรมเนียม สามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็น สามร้อย บาท เท่ากับว่าบัตรเครดิตเสียดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียมรวมกันประมาณ สามร้อยหกสิบห้า บาท
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเทียบกันง่ายๆระหว่างหนึ่งร้อยสามบาทกับ
ค่ะ
หกสิบห้าบวกสามร้อยคือสามร้อยหกสิบห้า
อันนี้พี่แพ้แล้วนะบัตรเครดิตอะ
ไม่สิแต่ถ้าเราบอกว่าคำนวณยาวขึ้นสมมุติถ้าเราคำนวณยาวขึ้นเช่นวันนี้ถ้าเรากดเงินเหมือนกันทั้งคู่เลยแต่
ค่ะ เอาไม่ยอม
ระยะเวลายาวขึ้นเช่นหกเดือนหกเดือนสมมุติหนึ่งร้อยแปดสิบวันทีเนี้ยมันก็จะมีตัวเลขที่แตกต่างกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะตัวสามร้อยบาทที่เป็นค่าธรรมเนียมในการกดเนี่ยเท่าเดิม
เท่าเดิม
แต่ดอกเบี้ยมันก็จะเดินไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ย ถ้าในบทสรุปแล้วเนี่ยในเชิงการร้อนเงินหนึ่งวัน นะครับสิ่งที่เราควรพิจารณาหรือเป็นทางเลือกทางแก้เราสำหรับคนที่ร้อนเงินภายในหนึ่งวันเนี่ยถ้าเราคิดว่ามีแนวโน้มจะใช้เงินยังไม่รู้จะใช้เงิน
จะคืนเมื่อไหร่เอาง่ายๆใช่ไหมคะ
ให้หมด จะคืนให้ครบเมื่อไหร่อ่ะเกินหกเดือนขึ้นไปอ่ะครับเนี่ยเราควรจะใช้ตัวบัตรเครดิตในการกดไหมแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อผมแค่ใช้เงินแค่ไม่เท่าไหร่ไม่กี่วันภายในหนึ่งเดือนผมเอาเงินมาโปะแล้วหรือบอกวันนี้โบนัสเดี๋ยวจะออกในเดือนหน้าแล้วผมกู้เงินมาก่อนก่อนแล้ว
อ่า อืม ไม่กี่วัน ก็ต้องมาก็ต้องมาเลือกทางผลค่ะ บัตรเงินด่วนค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราเลือกว่าเราจะเลือกวิธีไหนนะครับอันนี้ตัวอัตราดอกเบี้ยก็จะช่วยเราในการเป็นให้คำตอบ
ค่ะ นะคะอันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งค่ะ สรุปง่ายๆไปแล้วนะคะ
อืม
ว่าทั้งสองบัตรเนี่ยใช้วิธีการคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก เมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะคะ
อืม
มาคำถามที่สองค่ะ
อ่า
คำถามที่สอง คำถามที่สอง
ถามว่า
เป็นคำถามยอดฮิตเหมือนกันนะคะ เรามักจะเจอบ่อยๆ คืออยากมีอาชีพเสริมค่ะ ตอนนี้ทำงานประจำอยู่ อยากได้เงินทุนสักก้อนหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ไม่ได้มีเงินไปทำอาชีพเสริมอะจะใช้ สินเชื่อประเภทไหนดีคะ
ระหว่างสองอย่างนี้
ระหว่างสองอย่างนี้ อ่า
จริงๆง่ายสุดก็ใช้ได้ทั้งคู่นะ
ใช้ได้ทั้งคู่
แต่ถ้าในมุมผมบัตรเครดิตอย่างแรกที่ได้ประโยชน์ก่อนคือจะมีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไหม
นั่นน่ะสิ
อ่ามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วมีรูดบัตรไปล่วงหน้าแล้วสามารถที่จะไปผ่อนคืนได้ภายในสูงสุดสี่สิบห้าวันหรือห้าสิบวันแล้วแต่
คืออารมณ์พี่ต้อมกำลังจะบอกว่าซื้อของมาก่อนแล้วก็ค่อยไปผ่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ยืดการจ่ายตังออกมา
ค่ะแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้เราจะเอาเงินไปทำอาชีพเสริมนะคะ ดูก่อนดีกว่าไหมว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำอะค่ะในธุรกิจเนี่ยมันขายได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
ถ้าจริงๆแล้วเวลาทำอาชีพเสริมเราอยากให้ใช้เงินตัวเองนะ แต่ถ้าวันนี้ไม่ได้มีเงินทุนนะคะ เราใช้วิธีการแบบนี้ดีกว่าว่า เอ้ย เราลองดูซิว่าถ้าสมมุติเราจะขายของชิ้นนี้ค่ะ เราใช้วิธีการขายแบบ
อืม
pre-order ไหม
อืม
อ่า เป็นการดูซิว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราเอาของมาขายเนี่ย กระแสตอบรับอะค่ะพี่ต้อม
อืม
ในการที่จะซื้อของชิ้นนี้ของเราอะดีหรือเปล่า และเราค่อยกู้เงินมาซื้อของ
ผมก็เลยจะบอกว่าในเชิงการที่เราไปดูครับวันนี้ถ้าสมมุติว่าพูดง่ายๆระยะเวลาในการขายของเนี่ยถ้าเราสามารถทำให้
อืม ค่ะ
ของที่เราได้มาหรือเราจะไปซื้อเข้ามาแล้วขายไปต่อเนี่ยมันระยะระยะเวลาสั้นมากเท่าไหร่จะทำให้เงินต้นทุนตรงนี้เราน้อยลงไปด้วย
ใช่ค่ะอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆก็ก็อาจจะควบคุมตรงนั้นก็ได้แต่จริงๆที่เมื่อกี้ฝนกำลังจะบอกมันเรื่องที่ดีเลยนะเพราะปกติเราควรจะใช้ขออนุญาตนะเหมือนเราควรใช้เงินกูก่อนจะใช้เงินกู้หรือเปล่า
อืม แต่ตอนนี้มันไม่มีเงินไงคะพี่
อ่าแต่ทั้งหลายทั้งมวลแปลว่าวันนี้ถ้าเราไม่มีเงินกูก่อนเลยโอกาสในการขอเงินกู้ก็จะยากขึ้นด้วยนะเพราะแปลว่าเรามองถึงความตั้งใจจริงของเราก่อนถ้าเรายังไม่กล้าจะเอาเงินตัวเองลงเลยผมว่าไม่มีเจ้าหนี้ที่ไหนที่เขาอยากให้เรากู้นะเพราะฉะนั้นภาพสำคัญคืออย่างน้อยถ้าเตรียมตัวพวกนี้ครับจะใช้เงินกูก็ได้แต่ผมอาจจะแนะนำว่าเราใช้เงินตัวเองหรือเงินกูเนี่ยสำหรับเงินที่เขาเรียกอะไรครับเหมือนกับพวกค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเป็น
<laughs> อืม ค่ะ อ่า เขาเรียกฟิกคอส
ต้นทุนที่จมไปอ่าฟิกคอสแบบนั้นต้นทุนคงที่
ค่าใช้จ่ายคงที่ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเราบอกว่าอ๋อวันนี้ผมจะเอาไว้ใช้ซื้อวัตถุดิบนู่นนี่นั่นแล้วจะมาใช้หมุนเวียนผ่านพวกสินเชื่อเหล่านี้
อือฮึ
อันนี้ไม่ติดเลย
ไม่ติดนะคะอ่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่งโครงสร้างในการขอยืมเงินแบบนี้สำหรับอาชีพเสริมใหม่ๆก่อนก็ได้
ค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดเมื่อกี้ค่ะเราใช้บัตรเงินด่วนในการทำอาชีพเสริมสมมุติว่ามี pre-order มาแล้วเราแบบเอ้ย อ่ารู้แล้วแหละว่าเราต้องซื้อของประมาณนี้อย่างเช่นบอกประมาณซื้อหมื่นหนึ่ง
อืม
อืมหมื่นหนึ่งได้กำไรปกติขายของนี่กำไรอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะอ่า
อ่าผมก็แนะนำไล่ตัวเลขนะ
ใช่ค่ะหมื่นหนึ่งได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้กำไร สองพัน บาทเมื่อกี้บัตรกดเงินสดต้องบอกไปแล้วเนาะว่ามันคิดแบบลดต้นลดดอกแล้วก็คิดตามวันด้วย
ครับ อืม
สมมติเราดูแล้วแหละว่าเรา pre-order มาเนี่ยมันน่าจะขายได้ภายในเจ็ดวัน
อืม
ดอกเบี้ย ประมาณเท่าไหร่รู้ไหมคะ
เจ็ดวันขายหมด
เจ็ดวันขายหมดด้วยนะอ่า
ก็ต้องเจ็ดวันคูณด้วยสักยี่สิบอันนี้เป็นอะไรบัตรกดเงินสดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บัตรกดเงินสด ดอกเบี้ยอยู่ประมาณสี่สิบเจ็ด
ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
บาทค่ะถ้าเทียบกับกำไรแล้วก็ยังคุ้มนะ ในการใช้ถูกไหมคะ แต่ต้องให้แน่ใจก่อนนะว่าของที่เรา
ขายได้ขายหมด
ขายได้ขายหมดนะคะถ้าเกิดขายไม่หมดขายยาวๆทำไงคะพี่แบบเมื่อกี้
ก็จะลำบากเพราะฉะนั้นเงินต้นทุนเราก็จะพอกพูนไปเรื่อยๆสี่สิบเจ็ดบาทมันจะไม่หยุดอยู่แค่นี้แต่กำไรเรา
ใช่ค่ะ
สองพัน เท่าเดิมนะ
อ่าสองพันเท่าเดิมวันนี้ถ้าเกิดว่าโอ้ยอีก
อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถึงต้องระวัง
อีกสักสามเดือนจะขายได้อันนี้กำไรอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ถูกไหมคะอ่ากับค่าใช้จ่าย
อืมในเวลาขายคืนหมดก็จะเป็นจุดสำคัญสำหรับการที่เราจะทำอาชีพเล็กๆนี้เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นคำถามที่สองนะคะจากทางบ้านแล้วมีอีกคำถามหนึ่ง พี่คะ
คำถามนี้อะไรครับ
วันนี้อะค่ะพี่
เป็นไรเอ่ยต้องการกู้เงินไปรักษาพ่อประมาณห้าหมื่น
ใช่ค่ะ วันนี้คุณพ่อป่วยค่ะพี่แล้วแบบว่าอืม ค่ะต้องใช้เงินประมาณห้าหมื่นค่ะในการจ่ายค่ารักษาพยาบาล
อ่าจะกดจากเงินสดดีหรือจะบัตรเครดิตดี
ใช่ค่ะเอานี้เอาเอายังไงดีคะ
อันนี้ใช้หลักแบบเมื่อกี้ที่เราตอบเลยก็ได้นะแปลว่าถ้าวันนี้เราบอกว่ามีเงิน
อือฮึ
ห้าหมื่น แล้วผมบอกว่าเออเงินฉุกเฉินเดี๋ยวเดือนหน้าพอดีโบนัสออกอันนี้บัตรกดเงินสดคุณตอบโจทย์ได้ทันทีเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าระยะเวลาในการใช้คืนครบใช้คืนหมดเนี่ยมันไม่ถึงประมาณหกเดือน
ค่ะ อ่า อ่า แต่อย่าลืมนะพูดถึงอ่ะ อันนี้แอบแอบเชียร์บัตรเครดิตอีกนิดนึงนะคะแอบนอกใจคือเวลาที่เราไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะอันนี้จะเป็นตัวเองด้วยนะเวลาเราไปนอน
อ้าว อืม
admit อะ บัตรเครดิตก็รูดได้นะอ่า
อ๋อ โอเคเหมือนรูดไปก่อนแล้วไปจ่ายทีหลัง
ใช่ค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าระยะเวลาในการ เขาเรียกอะไรคะพี่ต้อม
เรียกว่าปลอดหนี้
อ่าระยะเวลาในการปลอดหนี้นะคะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า วันถ้าส่วนใหญ่แล้วโรงพยาบาลนะคะน่าจะรับบัตรเครดิตแหละเราใช้รูดไปก่อนแล้วทีนี้ก็ค่อยมาดูว่าเอ๊ะ
อืม
จะจะยังไงดีล่ะจะ
จะเคลมหรือจะจ่ายเองหรือจะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเคลมคนมีประกันนะครับก็ว่าไปถ้าคนไม่มีประกันก็อาจจะเป็นการยืดระยะเวลาในการชำระอันนี้ออกมา
จะจ่ายได้ไหม อืม ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าถ้าเกิดวันนี้ไปโรงพยาบาลแล้วมีการบอกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่สิบเดือน
อืม จากบัตรเครดิต
เนาะ ใช่ค่ะ
อันนี้เอ็นเอียงแล้วนะ โอเคศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เดี๋ยวเลือกบัตรเงินด่วนทำไมไปไปมามากลายเป็นบัตรเครดิตไปซะแล้วอ่าถ้ามี
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ใช้ไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเราก็ไม่ได้เสียดอกเบี้ยถูกไหมคะ ไม่จำเป็นเนาะอันนี้กำลังจะบอกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องใช้เงินอย่างเช่นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะเราดูนิดนึงมันไม่จำเป็นว่าเราต้องไปกดเงินแล้วไปจ่ายอย่างเดียวเราดูซิว่าโรงพยาบาลรับบัตรเครดิตไหมถ้ารับอันนี้ก็ใช้ไปก่อนเลยแล้วใกล้ๆชำระเราค่อยมาดูอีกทีว่าเอ๊ะ
อย่างน้อยก็ได้ประโยชน์ อืม อืม
เราจะจ่ายทีเดียวหมดไหมหรือว่าจะจ่ายจากขั้นต่ำหรือว่าจะไปกดบัตรเงินสดเอ่อบัตรเงินด่วนเมื่อกี้มาจ่ายนะคะ
อ่า ก็ดูระยะเวลาในการจ่ายคืนเราอาจจะมา
ใช่ค่ะ
plan อีกทีนึงก็ได้หลังจากที่เราเคลียร์เรื่องเหตุฉุกเฉินนั้นไปนะครับ
ค่ะแต่จริงๆอะเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะคะพี่
อืม
ถ้าเรามีการสำรองเงิน
อืม
ใช่ไหมคะอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากเลยคือ
ชีวิตเราจะไม่ดราม่า
เราจะไม่เป็นหนี้นะ เราจะไม่เราจะไม่ร้อนเงินแบบนี้ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่งไว้สำหรับสำรองเผื่อฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
ปกติเราก็จะแนะนำอยู่ที่ประมาณหก
อือฮึ
หกเท่าของค่าใช้จ่ายแปลว่าถ้าเรามีค่าใช้จ่ายรายเดือนประมาณสัก สองหมื่น เราควรมีสำรองสักแสนสองแปลว่าวันนี้ถ้าเกิดมีเหตุคุณพ่อต้องใช้เงิน
อ่า
ห้าหมื่น แบบนี้เราก็จะไปเอาอีกแสนสองเนี่ยมาใช้ยังได้อยู่ยังมีเงินเก็บอีกตั้ง
ก็ยังก็ยังได้อยู่
เจ็ดหมื่น
อ่าแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดมันมันไม่ได้เก็บมาตั้งแต่ต้นแบบนั้นนะคะ
นะครับ ก็ต้องมาแก้ปัญหากัน
ก็ต้องมาแก้ปัญหากันมาถึงร้อนที่สองกันดีกว่าค่ะร้อนที่สองคือร้อนมากเหมือนกันเลยนะคะแบบเมื่อกี้เลยแต่ค่ะ
ครับ พอทนไหวไหม
ยังพอทน
อ่าพอทนไหวแปลว่าภายในสามวันได้ตังค์
อ่ายังพอทน ยังอ่าภายในสามวันยังพอทนได้ค่ะพี่หนูจะกระเสือกกระสนอดทนตัวเองนะคะตอนนี้
อ่า อย่างแรกเลยผมนำเสนอนี้ก่อนเลยครับสำหรับคนที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิต
อือหือ
คุณสามารถกู้ผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆคนมีของสิ่งที่เราจะคุยวันนี้คือคนมีของแปลว่าอันนี้ผมพูดอันแรกคือคนที่มีกรมธรรม์ประกันชีวิตเราสามารถเอากรมธรรม์ประกันชีวิตมาขอกู้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนเหมือนเรา
กู้ยังไงคะพี่
กู้เนี่ยในที่นี้คือเราเคยจ่ายเบี้ยประกันไปแล้วถูกไหมครับเราจ่ายเบี้ยประกันไปตั้งแต่สองปีขึ้นไปมันจะมีเขาเรียกว่ามูลค่าเวนคืนเงินสด
ค่ะ อือหือ
พอมีมูลค่าเวนคืนเงินสดในที่นี้ก็คือพูดง่ายๆเงินที่เราจ่ายเบี้ยไปครับถ้าเราต้องการยกเลิกและขอเงินคืนทันทีเนี่ย
อ่า
เราจะสามารถขอเงินคืนได้เท่าไหร่
ไอ้ก็คืออธิบายง่ายๆไอ้ตัวมูลค่าเงินสดมันคือเวลาที่เรายกเลิกกรมธรรม์นะคะมันมีเงินคืนมาเท่าไหร่อันนี้เขาเรียกว่ามูลค่า
อืม เวนคืนเงินสด
เวนคืนเงินสดนะคะ
ซึ่งไอ้ตัวเลขตัวนี้ครับมันจะมีผลต่อการขอกู้เขาก็จะบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าอันนี้ครับเพราะฉะนั้นโดยหลักการก็คือถ้าเรามีกรมธรรม์และชำระเบี้ยมานานนานในที่นี้เช่นผมผมให้เกณฑ์กว้างๆนะครับเช่นเราบอกว่าเราจ่ายเบี้ยหก หกปีคุ้มครองสิบห้าปี
ค่ะ จ่ายมาแล้วหกปีเหรอคะพี่
เพราะฉะนั้นถ้าจ่าย หมายถึงว่าระยะเวลาที่เราจะต้องจ่ายเบี้ยทั้งหมดหกปีแต่ว่าความคุ้มครองนี่มีสิบห้าปีผมจ่ายเบี้ยมาแล้วตั้งแต่สามปีขึ้นมาเกินครึ่งทางนะครับเพราะถ้าเกินครึ่งทางมีแนวโน้มว่าเราจะมีมูลค่าเวนคืนเงินสดที่มากพอสมควรถ้าเราจะขอกู้นี่มันก็จะเป็นเรื่องที่เราพอได้เนื้อได้หนังบ้าง
ค่ะ อืม แต่ประเด็นมันมีอย่างนี้ค่ะ คือ อีกรมธรรม์เนี่ย มันไม่ได้มันไม่ได้จ่ายนานขนาดนั้นถูกไหมคะสมมุติวันนี้จ่ายเพิ่งจะจ่ายไปปีเดียวอะค่ะพี่ทำไงดีอะอย่างนี้ได้ไหม
อืม ถ้าจ่ายปีเดียวอย่างนี้อาจจะลำบากเพราะการจ่ายปีเดียวมูลค่าเวนคืนยังไม่มี
อาจจะลำบาก ไม่มีทำไงคะอ่าแนะนำแบบนี้เลยเมื่อกี้ถือกรมธรรม์ใช่ไหมคะมาฝั่งนี้บ้างค่ะฝั่งนี้ค่ะถือเขาเรียกว่าสำเนาทะเบียนรถ
แปลว่าต้องมีรถก่อน
คู่มือ ต้องมีรถก่อนนะคะอันเนี้ยมีของเหมือนกันแต่เป็นของที่แบบว่ามีรถสินเชื่อรถช่วยได้ค่ะแบบจำนำทะเบียนกรณีนี้นะคะก็คือเรามีทะเบียนรถถูกไหมคะอ่าคู่มือจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยแหละที่จะเป็นเล่มสีฟ้าๆเนาะพี่ต้อมเห็นไหมเวลาที่เราผ่อนหมดเราจะมีเล่มนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราผ่อนหมดแล้วถูกไหมคะเล่มนี้จะอยู่ในมือเราชื่อในทะเบียนก็จะต้องเป็นชื่อของเราอ่าเราเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์และไม่ได้ติดผ่อนกับ
อืม อืม
leasing ที่ไหน เราสามารถถือเล่มนี้อะค่ะมาขอกู้เงินกับธนาคารได้นะแบบจำนำทะเบียนหมายถึงอะไรก็คือ พูดง่ายๆคือลดขั้นตอนในการที่จะต้องไปโอน อ่าไปโอนไปโอนเล่มนะคะอันนี้ลดไปเลยเท่ากับว่าอันนี้ได้เงินเร็วมากเหมือนกัน นะ
พูดง่ายๆอย่างของฝนนี่แปลว่าต้องเราเราเป็นเจ้าของรถนี่แล้วล่ะไม่ได้ติดลิสซิ่งอะไรเลยถูกไหมครับแล้วก็เอาแค่เล่มฟ้ามาจำนำภาษาเขาเรียกจำนำเนาะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ จำนำดีกว่าไหมคะแบบนี้
ก็ได้เลย ก็แปลว่ามีของทั้งคู่นะแปลว่ามีประกันก็ได้แบบนึง
อ่า ค่ะ
ส่วนถ้ามีรถก็ได้อีกแบบนึงแต่นิดนึงถ้าเป็นผมผมจะกังวลนะถ้ามีรถเนี่ยอายุรถรับสูงสุดเท่าไหร่คุณฝน
สิบหกปีค่ะพี่ต้อม
เพราะฉะนั้นรถยิ่งอายุเยอะ การที่เราจะขอกู้ก็จะ
อืม
ได้วงเงินน้อยลงไหม
มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆเขาให้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินรถนะคะทีนี้ถ้าก็คืออย่างที่เรารู้ว่ามันจะไม่เหมือน
อืม
บ้านหรือว่าทรัพย์สินอย่างอื่นรถยิ่งนานยิ่งราคา
ราคารถ
ลงใช่ไหมคะอันนี้ถ้าเกิดนานหน่อยเนี่ยราคาประเมินอาจจะต่ำแล้วก็อาจจะได้กู้ไม่ได้แบบว่าเยอะเหมือนกับรถใหม่ๆแต่แต่ของพี่ต้อมอ่ะยิ่งยิ่งนาน
อืม ยิ่งจ่ายเบี้ยไปนานๆมูลค่าหรือสิทธิ์ที่เราจะสามารถขอวงเงินได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะมูลค่าเวนคืนเงินสดมันเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ่า
เพราะจริงๆทั้งสองอย่างเนี้ยจุดตัดสินใจเราอยู่ที่อะไรครับหนึ่งเรามีอะไรก่อนนะสมมติถ้าเรามีทั้งรถมีทั้งกรมธรรม์
อันนี้มาคิดดูก่อนเนาะว่าจะเอาอันไหนใช่ไหมคะ
อ่าเราต้องมาเราต้องมาไล่ดูก่อนว่าถ้ากรมธรรม์นั้นจ่ายเบี้ยมาแล้วหลายปีเกินครึ่งทางและจ่ายหกปีแล้วเราพูดง่ายๆระยะเวลาที่ต้องจ่ายทั้งหมดหกปีเราจ่ายมาแล้วเกินสามปีแบบนี้วงเงินที่เราจะขอกู้มันก็จะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแต่ในขณะที่อ๋อถ้ายาวๆสำหรับรถอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะ
ค่ะ ค่ะ
ราคารถยิ่งลง เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการบอกรถค่อนข้างใหม่แล้วเราเป็นเจ้าของยังมีระยะเวลาในการผ่อน
อือฮึ
ระยะเวลาในการเป็นเจ้าของอยู่อีกนานเนี่ยครับใช้ได้อีกนานเนี่ยก็อาจจะใช้รถมาเป็นตัวช่วย
อยู่อีกนาน คือรถยังใหม่ๆอยู่ก็วงเงินอาจจะได้เยอะหน่อยถูกไหมคะ แต่ถ้าวันนี้เพิ่งทำประกันมาปีสองปี การใช้ตัวกู้กรมธรรม์ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เนาะนะคะอ่า
ก็อาจจะได้วงเงินไม่มากเท่าที่เราอยากจะดับร้อน
ใช่ค่ะ อันนี้ผ่านไปสองร้อนแล้วนะร้อนสามวัน
อ่า
เรามาอีกร้อนหนึ่งดีกว่า
ร้อนอันนี้ค่อยๆเย็นลงนิดนึงนะ
ร้อนแบบ ค่อยๆเย็นลงนิดนึงพอรอได้รอได้แบบภายในเจ็ดวันค่ะร้อนนะแต่ยังไหวอยู่
อืม อ่า อืม
อืม
ก็จะมีสองตัวถูกไหมครับถ้าในมุมผมผมเชียร์ตัว
ค่ะ
สินเชื่อเงินด่วน Express Loan
Express Loan
อ่า
อือฮึ
ข้อดีอย่างหนึ่งแน่ๆเลยที่ผมเห็นชัดเจนมากคือ
ค่ะ
คุณไม่ต้องมีของแบบเมื่อกี้นี่มันมีของมีรถมีอะไรเยอะแยะถูกไหมแต่อันนี้ไม่ต้องมีของแล้วเลย
อือฮึ
เราก็สามารถขอกู้ได้แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึง
อ่าแต่ดอกเบี้ยค่ะพี่ดอกเบี้ยก็ไม่
ก็ไม่น้อย
อืมไม่น้อยนะอ่าแต่ถ้ามีของแบบเมื่อกี้บอกว่ามีมีตัวรถช่วยได้เรามีรถปลอดภาระใช่ไหมคะแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่าคือใช้แบบลดสินเชื่อรถช่วยได้แบบโอนเล่มค่ะ
อ่าไม่น้อยอ่า อืม
คือใช้ระยะเวลายาวหน่อยนะแต่ว่าดอกเบี้ยถูกกว่าเนาะอืม
เอาง่ายๆถ้าโอนเล่มกับจำนำเล่มแบบเมื่อกี้เนี่ยครับต่างกันยังไงนะอันนี้คนละคนละระยะเวลาการใช้เงินเลยนะต้องบอกว่าโอนเล่มเนี่ยพูดง่ายๆเจ้าหนี้เนี่ยหรือในเชิง
ค่ะ
leasing เนี่ยครับเขา ไปแสดงเขาเรียกครับเหมือนไปเปลี่ยนโอนเล่มสีฟ้าเป็นเจ้าของแล้ว
อ่า ค่ะ
แต่ในขณะที่จำนำเนี่ยไม่ต้อง มันดอกเบี้ยต่างกันไหมครับ
ต่างกันแน่นอนพูดถึง
อ่า อันไหนถูกกว่ากันคุณฝน
อันไหนถูกกว่ากันก็ต้องเป็นโอนเล่มสิคะ เพราะว่าจำนำทะเบียนมันได้เงินเร็วนี่
อ่า
ก็ตัดสินใจดูค่ะว่าวันนี้ถ้าเกิดเราอยากได้เงินเร็วหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเสียดอกเบี้ยเขาเรียกว่าสูงกว่าหน่อย ระหว่างโอนเล่ม
กับจำนำอืม
ได้วงเงินช้านิดนึง แต่ว่าดอกเบี้ยค่ะต่ำ นะต่ำกว่าจำนำทะเบียน ลองตัดสินใจดูว่าความเร่งรีบความร้อนของเราเนี่ยเราเลือกแบบไหนนะคะ ถ้ารอได้แน่นอนว่าดอกเบี้ยต่ำกว่าเนาะ
แต่ถ้าฉีกไปเลยคือเมื่อกี้นี้เอาแบบ Express Loan แปลว่าวันนี้ไม่มีไม่มีอะไรไม่ต้องมีของนะแต่ดอกเบี้ยก็จะแพงไปอีกแบบนึงเลย
ค่ะ แต่ก็ต้องรับให้ได้นะคะว่าดอกเบี้ยค่อนข้างสูง
นะครับ อ่าแต่ข้อดีแบบนึงคือ
อ่า
Express Loan อาจจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่างได้เช่นบางคนอาจจะต้องการเอ่อเหมือนมีเงินทุนหมุนเวียนแล้วเราผ่อนไม่ไหวแล้วดอกเบี้ยมันค่อนข้างสูงการใช้
ค่ะ
Express Loan ซึ่งไม่มีหลักประกันเหมือนกันไม่มีของเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราสามารถผ่อนรายเดือนได้ค่อนข้างชัดเจนและดอกเบี้ยค่อนข้างถูกกว่า
ค่อนข้างชัดเจน พี่ต้อมกำลังจะบอกว่าถ้าเอ้ยจริงๆนี่พี่ต้อมเห็นโจทย์หรือเปล่า มันมีคำถามทางบ้านนะ
ว่า
เหมือนเฉลยโจทย์นิดนึงนะคะ
เหมือนเฉลยโจทย์ไปแล้ว
เหมือนเฉลยโจทย์เขาถามอย่างนี้ค่ะว่าคำถามจากทางบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีแบบว่าหนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
มีทั้งบัตรเครดิต บัตรเงินด่วนที่กดมาเมื่อกี้เนี้ย มันต้องมีการจ่ายขั้นต่ำถูกไหมคะ
อืม
อ่าเริ่มจ่ายไม่ไหวค่ะ อยากจะแบบว่า เอ้ย รวมหนี้อ่ะ ให้มันผ่อนแบบน้อยๆหน่อยต่อเดือน ใช้สินเชื่อประเภทไหนดีคะ
อืมอันนี้มีคำถามมาเยอะมากพูดง่ายๆเหมือนมีพวกบัตรเครดิต personal loan ต่างๆแล้วอยากจะรวม
ค่ะ
ไปที่เดียว
รวมอ่ะ มันมันไม่ไหวแล้ว อันนี้คือมันสมมติมีประมาณสักห้าหกใบแล้วต้องมาจ่ายขั้นต่ำอย่างเงี้ยมันก็ยอดเงินรวมกันก็สูงเหมือนกันนะ
จริงๆหลายคนเพื่อนๆหลายคนอาจจะประสบปัญหานี้อยู่นะครับเพียงแต่ว่าวันนี้การจะรวบได้วิธีที่ดีที่สุดก็คือตัว
ค่ะ
Express Loan
อ่า
Loan ในที่นี้คือจะเป็นวงเงินกู้อะครับแปลว่าเรากู้มาทีนึงเช่นสมมติกู้มาแสนหนึ่งแล้วเอาแสนหนึ่งไปจ่ายหนี้ต่างๆที่เราติดอยู่มันเหมือนเป็นการรวมได้แบบนึง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นจะทยอยจ่ายเป็นรายเดือนนะครับดอกเบี้ยผมจำจะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่วงเงินนะครับ
อ่า ค่ะถ้าหนึ่งแสนก็ผ่อนประมาณเท่าไหร่คะ
ก็น่าจะมัน
สองพัน สองพันแปดประมาณนี้เนาะค่ะหรือว่าเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีรถก็ใช้ได้เหมือนกันเป็นการผ่อนยาวๆเหมือนกันประมาณสักเจ็ดปีเอ้ยหกปีนะคะประมาณหกปีก็ได้อยู่เหมือนกันอ่า
อ่า ก็อยู่ที่ว่าเรามีของหรือไม่มีของทีนี้นิดนึงเป็นคำถามร่วมสนุกถามเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับเมื่อกี้นี้เราคุยกันไปแล้วนะครับสำหรับตัวสินเชื่อรถยนต์
ค่ะ อ่าอธิบายไปแล้วมันมี
เนาะ มีแบบจำนำเล่มกับแบบโอนเล่ม
โอนเล่มจำนำทะเบียนกับโอนเล่มค่ะ
อืมทีนี้คำถามคือถ้าพวกเรามีรถ เราจะเลือกการจำนำเล่ม
จำนำทะเบียนกับโอนเล่ม
จำนำทะเบียนหรือโอนเล่มไหมจะเลือกวิธีไหนอืม
เลือกแบบไหนดีอืม
วิธีหนึ่งทวนอีกทีนะครับจำนำทะเบียน
จำนำทะเบียนค่ะ
ง่ายได้เงินไว
ได้เงินไวแต่
แต่อัตราดอกเบี้ยค่อนข้างแพงนะ
ดอกเบี้ยสูงกว่าใช่ไหมคะแต่ถ้าโอนเล่มคือได้เงินช้ามาอีกนิดแต่ดอกเบี้ยก็ต่ำกว่าเหมือนกันอ่าเพื่อนๆจะเลือกแบบไหนดี
อืม อ่าเราอยากได้แบบไหน ได้เงินช้า ดอกเบี้ยถูกได้เงินเร็วดอกเบี้ยแพงนิดนึง
หรือ
ถ้ามีรถนะครับลองใส่ลงมาในคอมเมนต์ดูว่าเราเลือกแบบจำนำทะเบียนหรือโอนเล่ม
ค่ะ นะคะแชร์กันมานิดนึงแล้วก็อย่าลืมนะคะที่สำคัญวันนี้ฟังเราสองคนและกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเนาะ
อ่า
นะคะ
โอเคมีคำถาม
คำถามเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของของอ่าตัวการมีหนี้เยอะใช่ไหมคะ
อืม
แล้วถ้าเกิดวันนี้มันกู้ไม่ได้นะคะพี่ทำไง อย่าลืมนะคะถ้ากู้ไม่ได้ไม่ต้องไปไหนค่ะเราเดินกลับมาหาธนาคารมาคุยกันนิดนึงว่าเอ๊ะปัญหาหรือว่าทางออกเนี่ยธนาคารมีตัวช่วยอะไรบ้าง
อืม
เอาง่ายๆอย่างเช่นตอนนี้จริงๆเราก็มีเรื่องของพวกมาตรการใช่ไหมคะอ่าในการเขาเรียกว่าอะไรคะช่วงระยะที่สองแล้วอืม
ช่วยเหลือ อ่าระยะที่สองก็อาจจะเริ่มประมาณสักหนึ่งสิงหา
หนึ่งสิงหานะคะ
นะครับเป็นช่วงที่สองแล้ว
ค่ะ
มีสองทางเลือก
อ่ามีอะไรบ้างคะพี่ต้อม
ก็จะมีทางเลือกแรกคือพักชำระเงินต้นแต่ก็จ่ายดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับต้องบอกว่าวิธีการนี้จริงๆไม่ได้ทำให้คุณไม่ต้องชำระหนี้นะเพียงแต่การชำระหนี้เราลดลงจ่ายแต่ดอกเบี้ย
ค่ะ อือฮึ
พักชำระต้นไว้แปลว่าสุดท้ายก็ยังต้องจ่ายต้นอยู่ดีนะเพียงแต่วันนี้เนี่ยหลายคนต้องการเงินสดอ่ะแปลว่าเขาจ่ายเดิมเคยจ่ายหมื่นหนึ่งหรือจ่าย
ค่ะ
ห้าพัน เก็บ ห้าพัน ที่สองไว้เนี่ยไปทำอย่างอื่น
เอาไว้ตะ อือหือนะคะคือช่วงอ่าช่วงนี้ผ่อนผันไว้เอาประมาณว่าให้เราแบบเอ้ยได้ทรงในการตั้งตัวในช่วงโควิดนี้ก่อนนะคะก็มีการพักเนาะ
นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผ่อนผันไว้ อืม อ่า
อ่า
ทางเลือกที่สองเป็นอะไรบ้างคุณฝน
ค่ะ ทางเลือกที่สองคือเป็นการเปลี่ยนยอดค้างค่ะบางทีมีเรามียอดค้างใช่ไหมคะเราสามารถเปลี่ยนมาเป็นการผ่อนชำระแทนได้นะคะอ่า
อ่า มันคล้ายๆกับว่าเหมือนกับยอดค้างเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไม่ทำอะไรเลยแปลว่าเราจะยอดค้างไปเรื่อยๆแล้วมีโอกาส
ใช่ค่ะ
ติดอยู่ในมีพูดง่ายๆเป็นการรายงานประวัติเข้าไปในเครดิตบูโรอ่ะ
แล้วก็เปลี่ยนยอดค้างนั้นกลายมาเป็นแบบยอดผ่อนแต่ละเดือนไปแทนซะ
อ่าซึ่งจะทำให้กลับเป็นหนี้ปกติของเราเองเราก็จะทำให้ประวัติการชำระหนี้ของเราเป็นปกติ
ค่ะ นะคะอันนี้เป็นมาตรการหลักๆเนาะอ่ะ
นะครับ อืม เอามาดูลำดับสี่ลำดับสุดท้าย
ลำดับสี่ค่ะร้อนนะคะแต่ว่าไม่รีบค่ะยังชิลอยู่
ตกลงเลยไม่รู้ว่าร้อนหรือไม่ร้อนนะ
ยังรอได้ค่ะประมาณสักสามสิบวันอย่างเงี้ยค่ะคือก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากแต่ก็แต่ก็ร้อนนะแต่ฉันก็ยังชิลอยู่นะคะ
อ่า แต่แปลว่าเงื่อนไขประเภทหนึ่งสำหรับทางเลือกนี้ก็คือสำหรับคนที่มีบ้าน
ค่ะ มีบ้านค่ะมีของอ่า
ต้องมีบ้านก่อน นะครับก็สำหรับมีบ้านในมุมผมผมอาจจะเอาสินเชื่อบ้านช่วยได้
เอาบ้านเติมสุขดีกว่า
อ่าสินเชื่อบ้านช่วยได้
ชื่อชื่อดูแบบว่ามีความสุขดีสินเชื่อบ้านช่วยได้กับบ้านเติมสุขนะคะบ้านเติมสุขเอาง่ายๆเลยวันนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีผ่อนบ้านอยู่กับธนาคารธนาคารนะคะชื่อเหมือนตามชื่อเลยค่ะเราสามารถเติมนะคะกู้เงินเพิ่มจากสินเชื่อที่เราผ่อนอยู่นี้ได้
อืม อ่า ครับ
นะอ่า
พูดง่ายๆคือถ้าจะมองในอีกมุมนึงคือเหมือนกับว่าเรากู้มาสมมุติเราเคยกู้มาห้าล้านเป็นสินเชื่อบ้านปกติวันนี้เราผ่อนเหลือสามล้าน
ค่ะ ค่ะ อือฮึก็กู้เงินตัวนี้ก็ได้
แล้วเราบอกว่าเราขอกู้กลับไปที่ห้าล้านเดิมแปลว่าสองล้านที่เราเคยผ่อนหมดเนี่ยมันจะกลายเป็นสินเชื่อบ้านเติมสุข
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เติมสุขแต่ถ้าแบบเอ้ยถ้าเกิดใครอยากได้แบบวงเงินเยอะกว่าคือเราอาจอันนี้ในกรณีที่เราแบบว่าเรากู้มาหลายปีแล้วนะคะเราสามารถประเมินบ้านใหม่ได้เหมือนกันเราก็จะได้วงเงินที่เยอะขึ้นนะคะแต่ว่าในช่วงเวลาที่แบบเอ้ยทำเรื่องหรือว่าประเมินเนี่ยมันก็อาจจะใช้ระยะเวลาเหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะเลยเป็นแบบว่าร้อนแบบชิลๆนิดนึงอะค่ะ
อ่า อ่าไม่ได้ร้อนมากแต่แปลว่าสำหรับคนที่มีหนี้อยู่แต่อยากได้เงินวงเงินเพิ่มแต่ผม
อืม ค่ะ อันนี้คือมินี่นะอืม
อืมแต่ผมบอกไม่เอาอ่ะผมเอาเวอร์ชันแบบบ้านสบายๆดีกว่าผมอยากจะไปใช้อะไรก็ใช้เต็มเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีตัวสินเชื่ออ่าตัวบ้านช่วยได้แปลว่าอันนี้ก็จะเงื่อนไขต่างกันนะแปลว่าอันนี้คุณต้องมีบ้านที่ปลอดภาระก่อน
บ้านช่วยได้ ค่ะ
แล้วเราก็จะมาขอวงเงินตรงนี้
อืม
นะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คืออะไรครับเราจะสามารถเป็นวงเงิน โอ ดี ก็ได้หรือจะเป็นเอ่อเป็นวงเงินเงินกู้ปกติหรือจะผสมกันแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของของแต่ของแต่ละสถาบันการเงินนะครับแต่ถ้าจะเป็นของกสิกรก็จะทำแบบนี้ได้ก็ลองดูว่าสัดส่วนก็จะเป็นอะไรได้มากได้น้อยขนาดไหนแต่ว่าเลือกได้ทั้งคู่
เงินกู้ ค่ะ ค่ะดูง่ายๆว่าตอนนี้ค่ะบ้านเราอ่ะ ไม่ได้ผ่อนแล้วหรือว่ายังผ่อนอยู่นะคะยังผ่อนอยู่อยากได้เงินอย่างที่ฝนแนะนำบ้านเติมสุขก็สามารถมาขอกู้เพิ่มได้นะคะ
อืม ซึ่งไม่ใช่รีไฟแนนซ์ด้วย
อ่าไม่ใช่รีไฟแนนซ์นะคะเป็นเป็นที่เดิมของเราเนี่ยแหละอ่า
อ่าไม่ใช่รีไฟแนนซ์นะ อ่าแต่ถ้าบอกมีบ้านปลอดภาระจะมาใช้วิธีตัวสินเชื่อบ้านช่วยได้ก็ได้
ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
นะครับอ่าจริงๆต้องบอกว่า
เนาะ
ทั้งหลายทั้งมวลในสี่ในสี่ทางเลือกเป็นเงินก้อนก้อนหนึ่งอย่างน้อยหกเท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน
เขาเรียกว่าฉนวนกันความร้อนค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ยในเชิงกระบวนการพวกนี้ก็อาจจะทำให้เราร้อนได้ช้าลง
อ่านะคะ
นะครับแล้วก็จะสามารถจัดการเงินตัวเองได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นแต่ถ้าสมมุติบอกว่าไม่ได้จริงๆวันนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ได้มีการกันสำรองมาตั้งแต่แรกหรือด้วยเหตุผลในเชิงการสถานะทางการเงิน
อือฮึ
เราจำเป็นต้องร้อนเงินก็สามารถเอากระบวนการพวกนี้ครับทางเลือกทั้งสี่อันมาช่วยได้แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่า
มาช่วยได้เหมือนกัน
ร้อนน้อยแล้วต้องพยายามร้อนมากแปลว่าอะไรแปลว่าบางทีเราสามารถรอได้อะแต่เราก็ยังอุตส่าห์จะไปใช้วิธีทางแรก
อืม อ่ารอได้ ตัวร้อนมากๆใช่ไหมคะเรา
เออไปร้อนทางแรกใช้บัตรเครดิตใช้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับวัตถุประสงค์มากอันนี้ก็ต้องระวัง
ค่ะ ดูว่าระดับความร้อนเราประมาณเท่าไหร่นะคะแล้วเราก็สามารถเลือกตัวที่มันแบบเฮ้ยตอบโจทย์เรามากที่สุดใช่ไหมคะในทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลที่เราเล่ามาในวันนี้นะคะ
ครับ อ่า โอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีข้อมูลในเชิงทางเลือกที่เราจะดับร้อนได้นะครับวันนี้เราจะได้ดับร้อนในกระเป๋าตังค์ของเราได้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนเราพบกันใหม่สำหรับรายการฟังดีมีตังค์ได้ทุกพุธเว้นพุธเวลา
ค่ะ
ยี่สิบนาฬิกานะครับวันนี้ขอเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ